สวัสดีค่ะ คลิปแรกก็จะเป็นใบ้ๆหน่อยนะคะ พอดีเราสั่งของมาจาก SHEIN นะคะ ก็คือเคสโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมาย ไปดูกันเลยค่ะ
เราว่าอยู่ทำไมมันแพงจัง เพราะว่าเราเอาแฟ้มมาด้วยนี่หว่า แฟ้มนะคะ อันนี้ก็แฟ้ม เชง11อันนี้ของเราเหรอ ของนายนี่หว่า
บ่ได้สั่งเลยสี ม่วงๆนี่เลย
โอ้ของเราเหรอ เอ๊ะของเราจริงด้วยว่ะ ทำไมมันเป็นอันนี้ แล้วมันให้เราติดเองเหรอ อุ๊ย อ๋อของเราจริงด้วย ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาติดสติกเกอร์กันเลยนะคะ เราจะติดอยู่2ตัวนี้นะคะ 2ชิ้นนี้ ซื้อมาจาก SHEIN อันละ10กว่าบาทเอง 10 หรือ 20 ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราติดมาได้แบบนี้นะ น่ารักไหม เฮ้ เป็นสไตล์เราเอง
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Unbox จาก SHEIN ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ